ป้าตุ๊กครับ ปกติป้าตุ๊กทำงานเป็นแม่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีเงินเดือนเท่าไหร่แม่บ้าน
15,000ค่ะ
15,000โอ้ตอนแรกที่ทำคาวันนี่คิดยังไง
คิดว่าทำเป็นรายได้เสริม
อืม
ค่ะ แต่ว่าเห็นบอสบอกว่าจะรวยก็เลยอยากทำรายได้เสริมมาเพิ่มอีกอะไรเงี้ยเพราะเราก็มีหนี้เนาะต่างคนก็มีหนี้ก็อยากได้มีรายได้เสริมมาเพราะเงินเดือนไม่พอใช้อะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้พอมาทำ เริ่มทำจริงๆภายใน2 เดือนเองนะคะ2 เดือนที่ทำจริงๆนะคะ ยังไม่ถึง3 เดือน ตอนนี้ได้รับแล้ว170,000ค่ะ ก็สุดยอดมากนะคะนี่ของจริงนะคะ
อัน
ที่ได้นะคะ
นี้ที่เป็นยอดที่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หนึ่ง443,308 BP ก็ประมาณ
ค่ะ
4,331 ยูโร
ค่ะ
ก็คูณเป็นเงินไทยก็แสนกว่าเนอะประมาณ 170,000โอ้ทำมายังไม่ถึง3
ค่ะแสน ก็
เดือนเลยเหรอ
ยังเลยค่ะ ยังไม่ถึง3 เดือนนะคะ เพราะว่าทำ เดือนเดียวกันกับบอสเอค่ะแต่
เรื่องระบบนี้
ไม่รู้เรื่องค่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่รู้เรื่องก็ทำได้ ไม่มีความรู้ก็ได้ค่ะ อย่างแม่บ้านนี่ไม่รู้เรื่อง แต่ว่าแค่แนะนำเพื่อนมาฟังดูว่าคลาวันเขาจ่ายยังไง เราเป็นสมาชิกร่วมกับเขายังไงเขาถึงให้เราได้ขนาดนี้ ก็คือพาเพื่อนเข้ามาฟังดู พอเพื่อนเปิดใจเขาสมัครเราก็ได้ค่ะ
อืม
ได้ตรงนี้ด้วย ก็เลยได้เข้ามาตรงนี้ก็เลยศึกษาดูว่าเอ๊ะทำไมมันได้เร็ว คือของจริงได้จริงนะคะ ที่นี่อย่างที่คลองแปดเนี่ยค่ะ
ป้าตุ๊กฝากไปถึง สมาชิกที่เขายังไม่ ได้เข้ามาร่วมอ่ะเรื่องระบบเนี้ย
ค่ะ
เรามีทีม support ช่วยเต็มที่ป้าตุ๊กนี่ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ใช่ค่ะมีผู้จัดการมีใช่ค่ะมีแต่ผู้จัดการมีทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่เขาเก่งเรื่อง สมัครเรื่องอะไรให้ทุกอย่างเรื่องข้อมูลอะไรมี ผู้จัดการเมา ผู้จัดการบอยทุกคนที่นี่เป็นหลายคนค่ะเราปรึกษากับเขาได้ค่ะถ้าใครที่อยากรวยต้องปรึกษาต้องพูดนะคะอันไหนไม่เป็นไม่เก่งเราถามได้นะคะที่นี่บอกกันได้ค่ะเพราะว่าอยากให้รวยด้วยกันค่ะ
อืม โอเคครับขอบคุณครับป้าตุ๊กครับรวยๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ